นี่ตาน็อตฉันมีอะไรจะเล่าให้แกฟังนะคนข้างบ้านเขาบอกว่าไปเจอเยไมนัดพบผู้ชายอยู่แถวหน้าหมู่บ้านอ่ะแกรู้ไหมว่าผู้ชายคนนั้นเป็นใครอะน็อต
แม่ครับผู้ชายคนนั้นที่แม่พูดถึงไงเขาอาจจะเป็นเพื่อนมายก็ได้นะครับ แม่จะไปยุ่งเรื่องของมายทำไม
น็อตแกนี่มันโง่จริงๆเลยนะไอ้ผู้ชายที่เยไมไปหาน่ะมันอาจจะเป็นชู้กันจริงๆก็ได้
แม่ครับแม่เลิกสร้างปัญหาให้ผมสักทีได้ไหมครับ มายเขาไม่ทำแบบนั้นกับผมหรอกและตอนนี้ผมก็สายแล้วด้วยผมต้องรีบไปทำงานผมไม่มีเวลามานั่งฟังเรื่องไร้สาระแบบนี้หรอกนะ
นี่นี่น็อตฉันบอกแกไว้เลยนะฉันจะไม่ยอมให้เยไมมันหลอกแกหรอกนะแกต้องหย่ากับมันฉันไม่เอาหรอกนะลูกสะใภ้ที่แอบคบชู้แบบเนี้ย
แม่ครับนี่แม่พูดเรื่องอะไรของแม่เนี่ยไม่ว่าแม่จะพูดยังไงก็แล้วแต่ ผมจะไม่หย่ากับมาย
นี่แม่พูดเรื่องอะไรนะคะ ตั้งแต่ที่มายแต่งงานกับพี่น็อตมาเนี่ย มายไม่เคยคิดมีใครหรือมีคนอื่นเลยสักครั้งเดียวเลยนะคะ แม่พูดแบบนี้มันดูถูกเกินไปหรือเปล่าคะ
นี่ยายไมายอย่ามาทำตัวไร้เดียงสาหน่อยเลยนะ คนแถวบ้านอ่ะเขาเล่าให้ฉันฟังหมดเลยนะว่าแกแอบไปหาผู้ชายแถวหน้าหมู่บ้านอ่ะ ไหนบอกฉันมาสิว่าไอ้ผู้ชายคนนั้นมันเป็นใคร
ผู้ชายคนนั้นคือเพื่อนร่วมงานของมายเราก็แค่บังเอิญเจอกันไม่ได้แอบนัดแนะอะไรกันทั้งนั้น มายยืนคุยกับเขาแค่แป๊บเดียวเองนะคะทำไมเรื่องมันถึงกลายเป็นแบบนี้ได้แม่นั่นแหละค่ะเลิกพูดเรื่องไร้สาระได้แล้ว
แบบนั้นเหรอ แต่ฉันไม่สนหรอกนะว่าไอ้ผู้ชายคนนั้นมันจะเป็นเพื่อนแกหรือว่าเป็นชู้แกน่ะแต่ว่าฉันจะให้ตาน็อตหย่ากับแก
แม่ นี่แม่พูดแบบนี้ได้ยังไงคะแม่จะให้มายหย่ากับพี่น็อตแม่คิดถึงหน้าหลานบ้างไหมคะหลานจะต้องขาดพ่อนะคะแม่
หลานงั้นเหรอ ฉันเริ่มไม่แน่ใจเลยนะว่าไอ้เด็กคนนั้นอ่ะมันเป็นหลานของฉันจริงๆหรือเปล่า ตาน็อต รีบพาลูกแกไปตรวจ ดี เอ็น เอ เดี๋ยวนี้เลยนะจะได้รู้ว่าเด็กคนนั้นอ่ะเป็นลูกแกจริงๆหรือเปล่า
แม่ครับนี่แม่กำลังจะทำให้ครอบครัวผมแตกแยกอยู่นะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นผมจะไม่ยอมหย่ากับมายเด็ดขาด
น็อตนี่แกเป็นลูกฉันนะทำไมไม่ฟังสิ่งที่ฉันพูดบ้างฮะฉันถามหน่อยถ้าเกิดแกรู้ความจริงว่าเด็กคนนั้นไม่ใช่ลูกแกนะแกยังจะเลี้ยงมันอยู่ไหมฮะ ได้ ถ้าแกไม่ฟังสิ่งที่ฉันพูดแล้วก็ฉันก็ไม่มีความจำเป็นต้องอยู่บนโลกใบนี้อีกแล้ว
โอ๊ยไม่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  แม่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 จะทำอะไรอ่ะแม่แม่ใจเย็นก่อนนะครับ ถ้าแม่อยากให้ผมพาลูกไปตรวจ ดี เอ็น เอ อ่ะผมทำแบบนั้นก็ได้ครับแม่แม่ใจเย็นก่อนนะ
พี่น็อตนี่ พี่ทำอะไรอะ แบบนี้พี่ก็ไม่เชื่อใจมายอย่างนั้นเหรอพี่เชื่อสิ่งที่แม่พี่พูดเหรอ ได้งั้นแม่ว่าเราไปหย่ากันเถอะ
ไม่เดี๋ยวก่อนสิไม่ แม่นี่แม่ทำอะไรของแม่เนี่ย
แกไม่ต้องพูดเลยรีบไปทำงานได้แล้วไป ไปสิ นี่เยมาย เรามีเรื่องต้องคุยกันหน่อยนะ
อะไรคะแม่ เรามีเรื่องอะไรต้องคุยกันอีกงั้นเหรอคะ แม่ต้องการอะไรจากมายอีก นี่แม่อยากให้มายหย่ากับพี่น็อตมายก็ตกลงแล้วไงมายยอมหย่าด้วยแล้ว แล้วแม่จะเอาอะไรจากมายอีกคะ
ที่ฉันอยากจะให้ตาน็อตมันหย่ากับแก เพราะว่าแกไม่มีคุณสมบัติของการเป็นลูกสะใภ้แล้วก็เป็นเมียที่ดีไง ฉันก็แค่อยากจะให้ตาน็อตมันมีชีวิตที่ดีขึ้น มันพูดอะไรไปน่ะจะได้มีคนคอยรับฟังความคิดเห็นมันไงในขณะที่แกน่ะไม่มีความเหมาะสมกับลูกชายฉันแม้แต่นิดเดียว
แม่อย่าคิดว่ามายไม่รู้นะคะ ว่าที่แม่อยากให้มายหย่ากับพี่น็อตมันเป็นเพราะอะไรเพราะแม่ตั้งใจหาสะใภ้ใหม่มาอยู่แล้วไม่ใช่เหรอคะ
แล้วมันยังไงอ่ะ ในเมื่อลูกชายฉันเขาเป็นคนรูปหล่อมันก็ไม่แปลกเนี่ยที่จะมีผู้หญิงวิ่งเข้าหาเขาอยากแต่งงานกับเขาอ่ะ ฉันว่าแกน่ะรีบหย่ากับลูกชายฉันเถอะแล้วข้อสำคัญที่สุดนะ ถ้าเกิดว่าผลตรวจ ดี เอ็น เอ ออกมาแล้วก็พบว่าเด็กคนนั้นเป็นหลานชายของฉันจริงๆแล้วก็แกอย่าหวังนะว่าแกจะเอาหลานชายของฉันไปไหนอ่ะ
มายไม่ลอยผลตรวจอะไรนั่นทั้งนั้นละค่ะแม่ มายบอกไว้เลยนะคะ มายจะออกไปจากบ้านหลังนี้แล้วมายก็จะไปรับลูกที่โรงเรียนแล้วมายก็จะไปจากที่นี่แล้วไม่กลับมาเหยียบที่นี่อีกเลยเพราะที่บ้านเนี่ยมีแต่คนน่ารังเกียจ ออกไปจากห้องมายเดี๋ยวนี้ค่ะมายจะเก็บของ
ปวดดีมากใช่ไหม
ไม่ออกใช่ไหมคะแม่มายบอกให้ออกไปไง
บ้าเลยไปก็ได้เว้ยแล้วฉันจะรอดู
แม่ครับ ผลตรวจ ดี เอ็น เอ ออกแล้วนะครับ
อ๋อช่างมันทะลุเรื่องนั้นอะนั่งก่อนไม่มีอะไรจะคุยด้วย น็อต แม่มีใครจะมาแนะนำให้แกรู้จักนะลูกรับรองเลยคนเนี้ยเป็นคนดีมากเลยนะลูกไม่ว่าจะเป็นหน้าตาหรือว่าการศึกษาน่ะดีไปหมดทุกอย่างเลย <laughs> ผู้หญิงแบบนี้แหละที่แม่ชอบและก็ตามหามานานแสนนานนะลูก
นี่แม่จะให้ผมไปยุ่งกับใครอีกครับ ทั้งๆที่ผมก็ทำตามที่แม่บอกทุกอย่างแล้วอะ พาลูกไปตรวจ ดี เอ็น เอ ยอมหย่ากับมายตอนเนี้ยผมไม่มีทั้งเมียและลูกของผมแม่ต้องการอะไรจากผมอีกอะ นี่แม่จะแนะนำคนอื่นให้ผมรู้จักเหรอ ผมบอกแม่เลยนะว่าผมไม่เอาในใจผมตอนเนี้ยมีแค่มายกับลูกของผม
น็อตในเมื่อตอนนี้แกกับยายไม้ก็เลิกกันไปแล้วน่ะจะไปนั่งคิดถึงมันทำไม ไม่รู้แหละถ้าเกิดวันนี้แกจะไม่ไปเจอคนที่ฉันแนะนำให้แกรู้จักแล้วก็ฉันก็จะนัดวันแต่งงานให้แกเลยเอาไหมล่ะ
ก็ได้ครับ ผมยอมเจอก็ได้
นี่น็อตแกไม่ต้องห่วงเลยนะผู้หญิงคนนี้แม่สแกนมาแล้วลูกว่าเขาต้องเป็นคนดีเหมาะกับคนดีๆอย่างแกแน่นอน น่ากินจังเลย
แม่ นี่ทำไมแม่ทำอาหารช้าจังเลยอะคะนี่ต้องหิวแล้วนะคะจะให้ตองหิวจนตายเลยหรือไง แม่คะแม่รู้ไหมคะว่ามันดีแค่ไหนแล้วที่ตองยอมแต่งงานกับลูกชายแม่ทั้งๆที่ลูกชายแม่ก็ผ่านการแต่งงานมาแล้วอะ
ตองแม่ขอโทษนะลูกแม่ผิดเองที่ทำให้ตองต้องรอนานแบบเนี้ย มีหนำซ้ำยังทำให้ตองเสียความรู้สึกอีกอะเอาเป็นว่าแม่จะชดเชยทุกอย่างเองนะลูกนะ
แม่ชดเชยอะไรให้ตองได้คะ นี่ตองยอมแต่งงานให้ทั้งๆที่พี่น็อตเนี่ยก็ผ่านการแต่งงานมาแล้วมีเมียมีลูกมาแล้วด้วยซ้ำอ่ะแม่
แล้วถ้าเกิดเป็นสิ่งนี้ล่ะลูก ตองโอเคไหม ทองเส้นนี้น่ะแม่ซื้อมาหลายหมื่นอยู่นะลูก ตองรับไว้เถอะนะ ถือว่าเป็นการชดเชยที่ทำให้ตองเสียความรู้สึกนะลูกนะ
จะมายืนพูดแรงหนาคะรีบไปทำให้มันเสร็จๆสิคะนี่ต้องหิวจะตายแล้วค่ะไส้จะขาดแล้ว
จ้าจ้าเดี๋ยวแม่รีบทำให้นะลูกนะ ตองลูกกับข้าวมาแล้วจ้ะ
แม่ นี่แม่ทำอาหารอะไรคะเนี่ย หน้าตาไม่เห็นน่ากินเลยสักอย่างแล้วนี่กินได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย แล้วทำมาให้ใครกินคะน้อยขนาดเนี้ย เฮ้ย ฉันคิดผิดจริงๆเลยที่แต่งงานเข้ามาอยู่ในบ้านนี้เนี่ย ไอเราก็คิดว่าจะได้อยู่สุขสบายดูแลฉันดีแต่นี่อะไรอะฮะ แม่ ถ้างั้นแม่เนี่ยเอาเงินมาให้ตองห้าหมื่นเลยค่ะตองจะออกไปกินข้าวข้างนอก อาหารเนี้ยกินไม่ลง
ตองแม่ไม่มีเงินเยอะขนาดนั้นหรอกลูกลำพังตอนน็อตให้แม่แต่ละเดือนน่ะแม่ก็เหลือไม่เท่าไหร่อ่ะ แล้ว ตอนนี้แม่ก็เหลือติดตัวห้าพันเองแม่ให้ตองหมดเลยนะ เมื่อไหร่จะมาวะนั่น น็อต มานี่ มาคุยกับฉันนี่มา โอ๊ย เนี่ยฉันไม่ไหวเลยนะเมียแกนะไอ้ตองน่ะมันใช้แม่ทำกับข้าวทุกวันแล้วมันก็ดุด่าแม่ทุกวันน็อตแม่ทนไม่ไหวแล้วผู้หญิงอะไรแบบนี้วะลูกสะใภ้อะไรแบบนี้แกไปหย่ากับมันเลยนะก่อนที่มันจะใช้ฉันมากกว่านี้
ใครๆก็ไม่ถูกใจแม่สินะครับตั้งแต่มายแล้วพอเป็นตองแม่ก็ไม่ชอบอีกทั้งที่แม่ก็เป็นคนหามาให้ผมแท้ๆบอกว่าตอนนั้นตองดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ทำไมตอนนี้มาบอกผมอยากกับตองเลยครับ แม่นี่เอาใจยากจริงๆส่วนตองอ่ะแม่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะครับผมไม่ได้รักตองตั้งแต่แรกอยู่แล้วเพราะในใจของผมอ่ะมีแค่มายกับลูกของผมเท่านั้น
ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าใครรักฉันจริงใครดีกับฉันน่ะเอาเป็นว่าฉันจะไปตามยายไม้กลับมาอยู่ที่นี่เองส่วนแกรีบไปหย่าไอ้ตองเลยนะฉันทนไม่ไหวแล้ว
แม่ไม่ต้องบอกผมแล้วครับผมก็จะหย่ากับตองอยู่แล้ว แม่ก็อย่าลืมไปขอโทษมายกับสิ่งที่แม่เคยทำไว้ด้วยนะครับ
เออเออถ้างั้นแม่ไปก่อนนะ ไม้ ไม้ไม้อยู่ไหมลูก
มายก็นึกว่าใครมาตะโกนอยู่หน้าบ้าน ที่แท้ก็แม่นี่เอง
ไม้ แม่ผิดเองนะลูก แม่ขอโทษ ไม้กลับไปอยู่กับแม่กับน็อตเหมือนเดิมได้ไหมลูกกลับไปอยู่บ้านเรานะ แล้วแม่สัญญาแม่จะไม่ทำให้ไม้เสียใจแบบนี้นะลูกนะ แล้วอย่าง แม่คิดถึงหลานนะไม้ ส่วนตอนน็อต น็อตก็ยังเหมือนเดิมนะลูก ไม่มีวันไหนเลย ที่น็อตไม่คิดถึงไม้คิดถึงลูกอ่ะ
แม่จะมาพูดอะไรตอนนี้นะ มันก็สายเกินไปแล้วล่ะค่ะแม่ ความรู้สึกที่แม่มีแต่ครอบครัวมาย มันเสียไปหมดแล้วค่ะ แม่คะ แม่กลับไปเลยค่ะ และแม่อย่าหวังเลยนะคะว่ามายจะให้แม่ได้เจอหน้าหลานอีก เพราะมายจะไม่มีทางให้แม่ได้เจอกับลูกของมาย แม่มาทางไหนแม่ก็กลับไปทางนั้นเลยค่ะ ถ้าแม่ไม่ยอมกลับไป มายจะแจ้งตำรวจนะคะ
ไม้ ไม้จะไม่ให้โอกาสแม่จริงๆเหรอลูก
มันสายไปแล้วค่ะแม่ ความรู้สึกที่มายมีต่อครอบครัวแม่ มันหมดไปแล้วค่ะ
ไม้ไม้ไม้ลูกไม้
คนเราจะคิดได้ก็ต่อเมื่อเจอในสิ่งที่ตัวเองเคยทำไว้กับคนอื่น